อืม อือฮึ วันนี้คุณสามีพามาทานอาหารไทยนะคะ นี่นะคะร้านศาลาไทย
ไม่ได้รู้จักเขาเป็นการส่วนตัวนะคะ อิงก็แค่สุ่มๆมา เข้ามาในร้านนะคะ ก็จะเจอเมนูนี่แบบพวกราเมงพวกอะไรด้วยนะคะ ก็มีทั้งเมนูอาหารไทยแล้วก็เมนูแบบว่าอาหารทางเอเชียนะคะ บรรยากาศร้านเหมือนที่ไทยเลย ตกแต่งอะไรแบบนี้คือใช่เลย เมื่อกี้สั่งอาหารนะคะ เดี๋ยวเรารอกัน อันนี้ได้มาแล้วนะคะ เมนูแรกเป็นชาไข่มุกนะ มันดูค่อนข้างเจือจางนิดนึง
โอ้ bubble tea มันค่อนข้างเจือจาง ไข่มุกมันค่อนข้างจะไม่เหมือนที่เมืองไทยนะคะ หรือว่าไม่เหมือน ขอลองชิมก่อน อืม อือฮึ It's good.
ไข่มุกรสชาติโอเคนะคะ แบบมีความหนึบๆเด้งๆ ชาก็รสชาติโอเคนะ แต่อย่างที่เห็นคือมันดูไม่ได้เข้มข้นเหมือนที่เมืองไทยอะไรแบบเนี้ย รวมๆแล้วก็คือผ่านนะคะ แก้วนี้
ได้มาแล้วนะคะ ผัดไทยไก่
จานนี้คือรสชาติ original มากเหมือนกินที่ไทยเลยนะคะ
อยู่แล้ว
แล้วเขาก็มีบาร์เครื่องปรุงให้ด้วยอิงก็มาตักพริกป่นตักน้ำตาลไปปรุงนะคะ รสชาติคือแบบดีมาก จานนี้10 เต็ม 10ค่ะ
What is this mushroom?
นี่นะคะ จานไฮไลท์ของเรานะมากินอาหารไทยไม่สั่งไม่ได้นะคะ อันนี้คือต้มยำกุ้ง คือรสชาติคือแบบ original มากถึงหน้าตามันจะดูแบบว่าออกไปทางซุปๆอะไรหน่อย แฟนชอบนะคะ
นี่ส้มตำไทยมาเสิร์ฟแล้วนะคะ
พี่เขาใส่กุ้งมาให้แบบเยอะมากอะ่ะ คือแบบกุ้งหลายตัวมากนะคะ แต่ว่าจานนี้คือมันเปรี้ยวนำคือเปรี้ยวนำไปเยอะ นะคะ ก็คือว่ารสชาติก็คือพอกินได้แต่ว่า
กินน้ำปลา น้ำมะนาวขวดอ่ะ
ยังไม่ได้นะคะ สรุปค่าเสียหายวันนี้นะคะ ประมาณ500กว่าโครนค่ะ